แนวทางดวงสวัสดีครับวันนี้มาดูดวงโดยรวมท่านที่เกิดวัน อาทิตย์ที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีดังนี้ครับ ภาพรวม คุณจะรู้สึกมีชีวิตชีวาและมีความมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จมีโอกาสที่ดีในการแสดงความเป็นผู้นำและสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ควรใช้พลังงานนี้ในทางที่สร้างสรรค์และไม่ควรปล่อยให้ความมั่นใจมากเกินไปกลายเป็นความเย่อหยิ่ง การงานการงานของคุณจะมีความก้าวหน้ามีโอกาสได้แสดงความสามารถและได้รับคำชมเชยจากผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาเหมาะสำหรับการเริ่มต้นโครงการใหม่ๆการนำเสนอแนวคิดหรือการทำงานที่ต้องใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการเผชิญหน้ากับเพื่อนร่วมงานหรือการตัดสินใจที่อาจจะรีบร้อนเกินไปควรปรึกษาหารือกับผู้มีประสบการณ์ก่อนตัดสินใจสำคัญ การเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีรายรับเข้ามาอย่างสม่ำเสมอและอาจมีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มเติมจากการลงทุนหรือการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภเล็กน้อยแต่ก็ควรบริหารจัดการเงินอย่างรอบคอบและหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยควรเน้นการออมและสร้างความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ความรัก คนโสดมีโอกาสพบเจอคนที่มีความโดดเด่นมีเสน่ห์หรือเป็นคนที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณได้ความสัมพันธ์อาจเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนหรือจากการทำกิจกรรมร่วมกัน คนมีคู่ความรักจะมีความสุขความเข้าใจกันดีมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมากขึ้นอาจมีกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันเพื่อกระชับความสัมพันธ์อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการใช้อารมณ์หรือความหงุดหงิดที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจควรใช้ความใจเย็นและความเข้าใจเข้าหากัน สุขภาพ สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องความเครียดสะสมหรืออาการปวดศีรษะที่เกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอและดูแลเรื่องอาหารการกินเพื่อรักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร